นี่คือเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ชื่อนางจีรารัตน์ มีแก้ว อายุ 44 ปี เขาได้ไปเรียนรู้เรื่องการทำสูตรก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ และได้ซื้อสูตรก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมาขายในปัจจุบัน และมีคนส่วนมากเข้ามาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจีรารัตน์ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวคุณพี่จีรัตน์ มีแก้ว นี่คือบรรยากาศในร้าน มีบริการน้ำแข็งและน้ำดื่มฟรี สามารถบริการได้ด้วยตัวเอง มีเครื่องปรุงหลายอย่างให้ใส่ และยังมีผักที่หลากหลายให้ใส่ได้ไม่อั้น มีแคบหมูกับขนมไทยพื้นบ้านหลากหลายให้ซื้อ และนี่คือหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป้าจีรัตน์